สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชม อ้าวในคลิปนี้ มาเบิ่งบรรยากาศ สบายสบายตาท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้แอดมินกำลังเดินทางต่างจังหวัดนะคะ แต่กะบ่พลาดที่จะลงคลิปแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าท่านผู้ชม คลิปนี้จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบ สูตรของช่องแพรพารวยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ คลิป สูตรเลขรายวันของช่องแพรพารวยเฮาปังอีหลีนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากะเขารั่วอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมในคลิปนี้จะมีสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรของอาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาท่านผู้ชม จะไม่เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนนะคะ ปังคักปังแน่ท่านผู้ชม สูตรแม่ริมโขงลาวพัฒนาแตกสามงวดติดติดต่อเนื่องเลยท่านผู้ชม ปังรัวๆนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานด้วยค่ะเด้อ งวด ที่ผ่านมานะคะ สำหรับฮานอยกะเขารั่ว มาจังๆนะคะสำชมสำหรับฮานอยที่เขาเต็มๆสำหรับฮานอยที่เขาตรงๆมาจังๆนะคะ คือน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี ท่านผู้ชม ปังคักปังแน่นะคะงวดที่ผ่านมากะเขารั่วอีกแล้วนะคะ แตกจังๆน้อยปกติคือ เก้าหกท่านผู้ชมเก้าหกตัวนี้ เข้าตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะ รับทรัพย์กันนอๆแล้วนะคะพอมาฮอดฮานอย วี ไอ พี ท่านผู้ชมเลขที่ออกคือ สามหกนะคะสามหกหกสามตัวนี้แตกตัวนิ่นต่อเนื่องเลยท่านผู้ชม รับทรัพย์รั่วๆสองน้อยน้อยรวดแล้วนะคะ พอมาฮอดลาวพัฒนาท่านผู้ชม เลขที่ออกคือหนึ่งสี่สามนะคะสี่สามตัวนี้แตกตรงๆอีกแล้วท่านผู้ชม เข้าสามงวดติดๆแล้วนะคะสำหรับสูตรลาวพัฒนาของแม่ริมโขงนะคะงวดนี้ได้จัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่าค่ะ งวดนี้จัดชุดให้สิบชุดสิบหางคือเก่าเนาะท่านผู้ชมสำหรับ ลาวพัฒนาและก็ฮานอยนะคะฮานอยเล่นได้ตั้งแต่เน้นไปเลยนะคะที่น้อยพิเศษจนฮอด วี ไอ พี เนาะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นมีห้ามีสี่มีเจ็ดนะคะจับใส่กันได้เลยนะคะ มีห้าสี่ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าหนึ่งหกสี่แล้วก็สองสี่นะคะเน้นให้ห้าชุด ห้าหางงวดนี้เน้นให้หกชุดนะท่านผู้ชมหกชุดหกหางมีห้าสี่ ห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้าแล้วก็สองสี่นี่คือชุดเต็มเลขสองตัวเนาะค่ะสามตัวจัดให้สามชุดสามหางคือสองห้าสาม ห้าสองสี่แล้วก็ สองห้าสี่ตัวนี้ก็กลับไปกลับมาเนาะท่านผู้ชมอ้าวมักชอบเนาะค่ะ สูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้นะคะผู้ใดมักชอบนะคะของเซียนท่านใดก็พิจารณาเอาน้องชมแนวทางก็คือแนวทางนะคะ และในคลิปนี้จะมีสูตรของอาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาคือเก่าน้ำชม สูตรอาจารย์ยอด งวดที่ผ่านมาหลุดไปน้ำชม สำหรับอาจารย์ยอดงวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งก่อนนะคะ ที่อาจารย์จัดให้นะคะ เลข จับคู่กะหลุดไปเนาะค่ะสำหรับ ห้าน้อยแล้วก็ลาวเนาะค่ะชมงวดนี้หลุนต่อนะคะเพราะว่าเลขแนวทางก็ธรรมดานะคะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะ งวดนี้อาจารย์ยอดได้คัดชุดเต็มออกมา เทิงลาวเทิงน้อยคือเก่าท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะ จัดชุดให้สำหรับลาวพัฒนา เลขวิ่งฟันไปที่บนคือเลขเจ็ดนะคะฟันล่างคือเลขสามนะคะจัดชุดให้เลขสามตัวสี่ชุดสี่หางคือสามเจ็ดสาม สี่เจ็ดสามสองชุดนี้เน้นๆน้องชมแล้วก็โตกันคือสามหกเจ็ดกับเก้าสามสามนะคะ เลขจับคู่สองตัวสี่ชุดสี่หางมีเจ็ดสอง สามสาม หกเจ็ดแล้วก็สี่หาน้องชมอาจารย์เน้นให้สองชุดสองหางสำหรับลาวพัฒนาคือเจ็ดสองกับสามสามนะคะ อาจารย์ยอดได้คัดเลขสี่ตัวออกมาให้สองชุดสองหางนำน้องชม คือสามสามเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดสองนะคะหากมักชอบลาวพัฒนาอาจารย์ยอด แคปหน้าจอพิจารณาได้เลยนะคะแล้วก็ งวดนี้นะคะงวดวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ยอดจัดห้าน้อยออกมาให้พิจารณาหน่อยๆคือเก่าท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแลนนะคะฟันไปที่บนคือเลขห้าฟันไปที่ล่างคือเลขสามนะคะนี่คือสูตรห้าน้อยท่านผู้ชมแล้วก็จัดชุดให้สี่ชุดสี่หางคือสองศูนย์ เจ็ดห้า หนึ่งห้าแล้วก็สามห้านะคะเลขสองตัวสี่ชุดสี่หางเน้นๆน้ำชมแล้วก็เลขสามตัวจัดให้สี่ชุดสี่หางคือกันนะคะคือสี่เจ็ดห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าสองศูนย์แล้วก็ศูนย์สามห้านะคะอ้าว นี่คือชุดเต็มอาจารย์ยอดเทิงห้าน้อยแล้วก็เทิงลาวพัฒนามักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้นะคะเป็นของงวดวันพุธที่ยี่สิบสี่น้ำชมผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันวันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ